สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบนั่นเอง ตลาดนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นสถานีรถไฟที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มารอถ่ายรูปรถไฟผ่าน และแม่ค้าก็จะรีบเก็บร่มกันนะครับ และนี่นะครับผมมาเจอป้าน่ารักมากๆเลยครับ เขาขายไอติมนะครับ ไม้ละ10 บาท แต่ผมไปต่อเขาเหลือไม้ละ5 บาท ป้าก็ใจดีนะครับ ให้ผมมาผมเลยจัดมา1ไม้ แต่ป้าบอกว่าให้ไม้ละ5 บาท แต่ต้องรีวิวให้ป้าด้วย ใครผ่านไปเที่ยวที่นี่ ฝากอุดหนุนป้าด้วยนะครับ อ้าวลุงเร็วๆรถไฟมาแล้ว รถไฟที่นี่นะครับ วิ่งช้านะครับ ไม่ต้องกลัวถ่ายรูปไม่ทัน เต่าไล่งับตูดได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย